สวัสดีค่ะ มาพบกับภูรินทร์ฟาร์มอีกเช่นเคยเด้อค่ะมื้อนี้ค่ำๆนะคะ หาโมงแลงค่ะ ได้เวลาเอาน้ำเอาเฟืองให้งัวแล้วนะคะมื้อนี้พี่สนันมา พี่สนันเอาหยังให้งัวค่ะมื้อนี้ ให้ล่ำเนาะค่ะ พี่สนันได้ล่ำเข่ามานะคะ พอเพิ่นมีโรงสีหน่อยค่ะพอได้กินแน่ นี่ค่ะ กินดีค่ะ ล่ำเข่าค่ะ ลำบด บำรุงเนี่ยจังน้อยค่ะบ่ได้ปล่อย นี่ก็มาเติมน้ำนะคะคำแล้วไว้เขากิน กับไหห้ำค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะน้องก็หอมมาอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก นี่กำลังเติมน้ำนะคะ เติมน้ำพี่สนั่นก็ให้ห้ำค่ะ ก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแน่นะคะ อันมีล่ำนี่ก็ถือว่าซอย ซอยชีวิตได้แน่ <laughs> แต่แต่งัวตัวนั้นมันกินมันนั่นเลือดลอยนั่น โอ้ตัวเลือดลอยเขามักข้าวโพดมักข้าวโพดมักอาหารเม็ด เขาบอกคอยมักคือนี่ทางงูนี่งัวบ้านๆกินดีนะคะล่ำเขา เสริมได้นะคะ ผู้ใดพ่อมีทุนมีหยังแน่ก็ซื้อมาเสริมได้นะคะล่ำเขานี่ค่ะ ล่ำแกค่ะล่ำล่ำล่ำแก
เป็นลำแก่ กินกินดี
นี่ค่ะ ล่ำแกกินดี น้องน้องข้าวหอมดบก่อนลูกนี่แม่ทายให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่นี่นี่เพิ่นกิน กินเก่งค่ะ อันนี้ก็จักเฮ็ดอัน <laughs> มองใส่อันอาหารจังไดเด้อค่ะ ว่าสิแก้ไขอยู่นี่ มันอยู่ทางในค่ะสร้างเพิ่นเฮ็ดผิดรูปแบบเดี๋ยวเสียออกมาไว้ทางนอกค่ะ
แม่แม่แค่น้องเนี่ย
เวลาไหนนี่เนาะ เวลาให้อาหารมันให้ยากจ้ะอยู่ทางใน นี่ค่ะ ก็เริ่มตึงขึ้นมาแน่เพราะว่างัวหนาแรงนะคะ ฝนบ่ทันได้มาเลยค่ะคือมาสองสามมือ บ่ตกค่ะ นี่ก็น้ำค่ะ ตัวน้ำเปิดน้ำให้ค่ะเสาแรงเสาแรงนะคะ ต้องมาเติมน้ำน้ำนี่ขาดบ่ได้เลยนะคะ น้ำกับงัวนี่ขาดบ่ได้เลย ดีนะคะเฮายังมีอ่า โซลาร์เซลล์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ เอาน้ำจากใต้ดินลงไว้พักไว้ได้บ่ล่ะค่ะ เฮากับปั๊มปั๊มมาจากสานะคะ ปั๊มมาจากสาเดี๋ยวสิพายางไปเบิงปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มมาจากทางใด เดี๋ยว หนูสิพายางไปเบิงนะคะ ปุ่นนะคะ ปั๊มเป็นปั๊มซักนะคะ ตัวนี้ปั๊มซักเขาเอิ่นปั๊มซักนะคะ ตอนนั้นหนูว่าผิด <laughs> ว่าปั๊มแยกมันเป็นปั๊มซักนะคะ นู่นค่ะปั๊ม ปั๊มมาจากตรงนู่นเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ไฟฟ้าเด้อค่ะ พอดีได้ไฟเกษตรมาตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไฟเกษตรนะคะ ขอไว้แต่หลายปีแล้ว ได้นู่นนู่นปั๊มอยู่ตรงนู่นนะคะน้องข้าวหอมยางไป ยางไปเบิง ค่ะ เดี๋ยวกลับมานะคะกลับมากลับมาอยู่ทั้ง ทางนี้ก็มี เอ่อบาดาลนะคะเฮาก็ปั๊มขึ้นมาแต่ว่าน้ำตรงนี้มันน่าจะเหมิดแล้ว เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงสุดนะคะเฮาเจาะไว้ห้าสิบเมตรเฮาลงแค่สามสิบเมตรค่ะน้ำมันบ่ค่อยออกเพราะว่ามันมีสอง สองไอ้สองสองหม่องนะคะเจาะสองสองฝั่ง ตัวนี้ตัวนี้เลือดลอยนะคะกำลังขุน เพราะว่าย้ายเขามาอยู่อีก ย้ายเขามาอยู่คอกทางหลังนะคะทางหน้ามันมันมันแออัดเหลื่อมแออัดล่ะค่ะอนาคตเฮาก็อาจจะเอางัวมาเลี้ยงฝั่งนี้หมดนะคะ เพราะว่า ทาง ทางหน้ามันบ่มีหม่องปล่อยอะค่ะมันแคบอนาคต เฮาก็ต้อง ค่อยๆปรับไปนะคะมันเพิ่งเพิ่งเริ่มเลี้ยงอะค่ะอีหยังมันก็อาจจะยังบ่เข้าที่เข้าทางเฮาก็ต้องปรับไปปีนี้เจอปัญหานี่ปีนี้แล้งปีหน้าเฮาก็ต้องปรับแล้วเฮาก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมหญ้าให้พอนะคะ เพราะว่ามันแล้งอีหลีปีนี้ บ่เคยเจอแล้งขนาดนี้เลยปีนี้ ปีหน้าก็ว่าสิปลูกหญ้าให้หมดนะคะโซนนี้ที่อยู่ประมาณเจ็ดไร่อะค่ะ สิปลูกให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะว่า งัวมันออกลูกซุปีเนาะ ค่ะงัวมันก็ออกลูกซุปี ค่ะตัวนี้เขากำลังกินห้ำค่ะ กำลังเริ่มตึงขึ้นมาแต่แต่ลูกเขาตึง <laughs> แอบไปกินหญ้าปลูกไว้ทางคุณนะคะ แอบไปกินหญ้า นี่พาไปเบิ่งแม่เฒ่ามื้อนั้นฉีดบำรุงไปแหน่ บำรุงแหน่บำรุงหลายอย่างเขาเจ็บขานำค่ะ เจ็บขาขาเป็นจังไดแหน่พี่สนันดีขึ้นบ่ค่ะ อาจจะดีขึ้นอยู่เนาะ นี่กำลังเริ่มบำรุงแม่เฒ่าแต่เขาหูนะคะ เลี้ยงหู แต่เขาเฒ่าแห้งแล้ว ค่ะมื้อนี้กะแม่น้องข้าวหอมพาส้มซ้ำนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวสิพาว่างๆสิพาไปเบิ่งคอกอ่าที่ติดถนนนะคะคอกที่เลี้ยงลูกผสมนะคะตัวนี้จะเป็น งัวบ้านๆค่ะไทยบ้านงัวไทยบ้านไทยกี่เฮานี่ล่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดติดตามนำแน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณค่ะ